หนึ่งสองเย่ จ้า พาเด็กๆมาเที่ยวฟาร์มแกะกับคุณตาคุณยายนะคะมาเลยลูกป่ะ อ่ะให้คุณตาจับมือ ไม่เหยียบน้ำนะคะ ให้ดูบรรยากาศตอนนี้เรามาตอนเย็น ก็จะคนน้อยแล้วนะคะ มีแกะนะคะมีแกะขายอ่ะ พาไปชิ อ๋อ ก็จะมีราคาจำหน่ายตั๋ว อ่า เดินไปฝั่งนี้ก่อนก็ได้ มีให้อาหารสัตว์นะคะป้า นี่เขาทำใหม่นะคะ ยังไม่เอาก็ได้เดินไปก่อน นอนนะ ตานั่งแอคแล้ว จริงๆไม่มีใครเราถอดอ่ะคุณตานั่งก่อนแอคสีหนึ่งสองยิ้มนี่นะคะนะมา โอเค มาลูกมา ถ่ายแล้วลูก เดินดูซิอ่ะคุณยายไปดูซิ เดี๋ยวมามาไปแคปรูปให้นะเออนี่ต้องเดินมาจากตรงนี้ อุโมงค์อ่ะเดินมาเดินมา อ่ะเดินมาชี้ อ่ะลอดอุโมงค์มาเลย นี่ตรงโน้นสวยไปนั่งตรงนั้นอ่ะ อ่ะไปไปนั่งชี้เดี๋ยวมามาถ่ายให้ อ่ะนั่งนั่งตรงนี้กันแล้วเดี๋ยวให้เห็นน้ำพุด้วย อ่ะนั่งคุณตานั่งเด็กๆนั่ง เออ โอ้โหสวยจังเลย อ่ะยิ้มก่อนนะคะหนึ่งสองยิ้มวันนี้มามาอัดเป็นวิดีโอเลยค่ะ
โอเค มองกล้องก่อนแล้วดารินนิดาเฮ
เยี่ยมเยี่ยม
โอเค เยี่ยม ไปเดินไปเรื่อยๆเลย เดินไป
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนิดานิดานิดากลับมาก่อนป๊าป๊าเดินไม่ทัน ไปอันนี้ตัวเองเดินจูงมือกับน้องไป เดินจูงมือกับน้อง ดารินให้แม่จูงหน่อย
เดินลูกนะอ่า คุณยายนั่งได้เลย
ยิ้มหน่อย
นิดา นิดา เอ
โอ้ยป้า ป้าไปดูซิไปดูซิ เราต้องนั่งตรงไหนอ่ะ ระวังนะลูกเดินดีๆนะโอ้ปลาเยอะอยู่นี่ดา เราต้องอยู่ตรงไหน ถ้าเรามีอาหารให้มันมันก็จะมา มันก็เยอะแล้วเนี่ย สนุกไหมชอบใจไหมลูกยิ้มสิอ่ะยิ้มสิ ก้าวขา เอ้ย จะไปแตะมันลูก เมนแล้วเมนแล้วเมนแล้ว โอเค ไปไปดูซิ เหม็นอื้อ เออไก่มันคอยาว ไก่คอยาว ไม่กลัวไม่
ไม่กลัวไม่กลัวลูกไม่กลัวมัน
กลัวทำไมอ่ะ กระต่ายกระต่าย เต่าประมาณ ลูกทำไมเต่ามัน ผสมพันธุ์กันลูก มันแก่แล้วเนาะ มันจะอยากนะดูเนาะ น่าจะอยาก อันนั้นเต่าปลอมมันไม่ป๊าป๊า กลัวเขาก็ไม่วิ่งไปใส่
ห้องน้ำ ใครจะเข้าห้องน้ำ หนูอย่าเพิ่งเดินมาเร็วสิ อ้าว ให้ลำแพนสิ เดี๋ยวมันจิกเอานะลูกเข้าไปใกล้มัน
ไม่ไปใกล้ไม่ไปใกล้
อันนี้นก นกยูง
มันเรียกว่านกยูง นกยูงกวางออกทางปากกวาง กวางดูดูป๊าป๊า อ่ะมาถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอนะคะ
อ่ะถ่ายวิดีโอ
ดูดูดู วันดาว
พอมา
มา
ถ่ายถ่ายวิดีโอไปเลย ไปถ่ายตรงบันไดก่อนลูกอันนี้นี่
แชะแชะตรงนั้นข้ามมา
ตรงนี้ตรงตรงนี้ค่อยเดินตรงนี้อ่ะไปเดินไปมามาจะถ่ายตรงบันไดนะ เออน่ะ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ช้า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 
นั่นน่ะไม่กลัวอะไร ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรอ่ะ
อืม
มองก็ เย้ เย้เย้ด้วย เย้ ด้านนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะคะเขาทำเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีบันไดไว้ให้ถ่ายรูปตรงนี้ที่เราไปนั่งถ่ายกันมาเมื่อกี้ แก อ่าเด็กๆเดินไป ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะอากาศกำลังดีเลย โอ้น่ะไม่กลัวอะไรเลย
เจ๊ไปแล้วโอ้ตรงนี้สวย
อ่าไปตัวเองไปเดินลอดอุโมงค์กันไปอ่าเนี่ยตรงเนี้ยมาม่าจะถ่ายจากตรงนี้ตัวเองโดน ไป เดี๋ยวตัวเองเดินลอดอุโมงค์ตรงนี้กันไหม มันขึ้นทางไหนคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปไปถ่ายก่อนนะมาม่าถ่ายให้ไป
ไปไป ขึ้นไปถ่ายนางฟ้า
อ่าเด็กๆขึ้นไปกับป๊าป๊าเดี๋ยวมาถ่ายให้
เอาระวังนะนั่นน่ะ
พระชันก็ไม่ขึ้น
ไปไปไปกลัวตกมาทางนี้มา
นี่เดี๋ยวเราไปถ่ายอุโมงค์ตรงนี้อ่ะตากับยายเดินไปก่อน ตากับยายเดินไปก่อนอ่ะไป มันชันเกินไปอ่ะเด็กๆเดินไป
อ่า อ่าหันมาหันมาหน่อย
อ่ะเด็กๆหันมาเด็กๆกับคุณตาคุณยายหันมา หันหน้ากลับมา อ่ะทำท่าเดินกลับมาสิทำท่าเดินกลับมา ยายเดินกลับมาอ่ะเดินกลับมาคราวนี้เดินกลับมา อ่ะเดินกลับมาหามาม่านะคะสวยมากเลย เย้ หนู อ่าไปคราวนี้เดินไปตามปกติได้เลย
หนูสนุกไหม
หนูชอบไงหนูมีความสุขน่ะนะ
ไปดูซิน้องดารินกับน้องนิดาไปยืนถ่ายกับสโนไวท์ไปลูกไปให้หมาม่าถ่าย
กับคนแคะใช่ไหม
ดาริน เจ๊เจ๊ไปเลย
เจเจชอบตัวไหน ทำไมคนแคะมีแค่หก คนแคะตัวหนึ่งพัง นั่นน่ะไม่กลัวเลยหันหน้ามาแอคสิ แอคเนี่ยนะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ทำท่าทำอะไรน่ะล่ะ คอนแคทตัวที่เจ็ดหายไปลูก นู่นป๊าป๊าไปถ่ายตรงไหนแล้วนู่นน่ะ ไปดูสิ ค่อยๆค่อยๆดาริน ดารินเบาๆลูกค่อยๆ ค่อยๆลูกค่อยๆเดี๋ยวป๊าป๊ารับเอา เฮ้ยมีขนมเค้กด้วย ไปขึ้นไปหาป๊าป๊า
ป๊าป๊าป๊าพาถ่ายไปลูกไปยายจะส่ง
ว้าว
ป๊าป๊านะลูกนะ
อ่ะมองหน้ามามัมสี
มีอาวินโตเหมือนที่บ้านเราไหม เหมือนไหมคะ
เหมือนไหมคะ ตัวเองนั่งอยู่ในอุโมงค์เลยนะคะ อ่ะยิ้มหนึ่ง สอง โอเค ป่ะ เจเจมี ไอ้นี่ด้วยลูก เฮ้ยมามาชอบมุมนี้ นี่มามาชอบผนังตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายครอบครัวตรงนี้ดีกว่าให้ยายถ่ายให้ ในยายให้เห็น พงหญ้าตรงนี้นะคะ นี่เดินเดินไปมุมนั้นนั่นนะฉากนั้นสวยดี ไป
มายายจะรู้จัก
เดินตามป๊าป๊าไป เออ
มาลูกนะ มองกล้องมองกล้องค่ะ โอ้มุมนี้สวย อ้าวไป นู่นตาอยู่นู่น ได้
น่ะเห็นไหมมันได้ตรงไหนเนี่ยยาย
ได้ได้
มันไม่ได้ได้นี่ยาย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 ต้องอยู่ตรงนี้อ่ะยายยายตั้งไว้อย่างนี้เอาไปแล้ว ตั้งไว้แค่นี้นะตั้งไว้แค่นี้นะเด็กๆมานี่ก่อน
มาเร็ว มาดูสิลูกมาดูสิ ไหนคุณยายอยู่ตรงไหนบ้านคุณยายนั่นน่ะ เห็น ล้ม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 มาเดินมา
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
เดินมา ไปเดินไปทางนู้น ไปเดินไป
มุมนี้คุณตาเท่มากเดี๋ยวคุณตานั่งไว้
คุณตาไปดูคุณตาที่คุณตาอยู่คนเดียว
นี่นี่นี่คุณตามุมนี้เท่มากเลยนะคะ คุณตากำลังคุยกับกระทิงอยู่อาตาหันมายิ้ม หนึ่งสองแชะโอเค นี่มุมนี้ นี่มามาได้มุมนี้ไงคุณยายเข้าไปสิ มามาได้มุมดอกไม้ อ่ะไปหาตาเดี๋ยวมามาได้มุมดอกไม้พอดีเลย อ่ะไม่เป็นอ่ะ อ่ะ อ่ะแล้วยิ้มนะคะ ยิ้มนะคะหนึ่งสองแชะเย้สวยมากสวยมากเก๋มากเลย อุ้ยคุณป๊าป๊าถ่ายกับกระทิง คุณป๊าป๊าทำหน้าดุกับกระทิงสิ <laughs> อ๋อ ถ่ายแล้ว <laughs> เอาเอาเอา โอ๊ยโอ๊ย นู่นน่ะ นู่นน่ะทำหน้า <laughs> เฮ้ยเจเจมันมีตัวอะไรอยู่ข้างบน เจเจมันมีตัวอะไรอยู่บนหลังคา นีดามันมีตัวอะไรอยู่บนหลังคาดูสิ เจเจ นู่นดูมือ เจดูมือ นู่น
อะไรคะ
ว้าวทำไมมันขึ้นไปข้างบนได้อะลูก อ๋อมันมีทางขึ้นเข้าใจไหมยายทำไมมันขึ้นข้างบนได้มันมีทางขึ้น
โอ้ เหรอลูก
นี่ยายนี่ไม่เข้าใจ
ขึ้นไปอยู่ตรงข้างบนนี่นะ
รอแล้วหนูกลัวหรือเปล่า
เหยียบไม่ได้ไม่กลัว
รอ หนูนี่ไม่กลัวเลยเหรอ
ได้เห็นมันดูอีกออกมาเป็นอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่มีตรงนี้ด้วยมีตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
มาแล้วแม่แม่
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดาริน
เฮ้ยระวังมันวิ่งชนลูกมันวิ่งออกมา มันหลุดออกมาลูก
มันออกมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยเราเจอเจ้าแมงมุม เราเจอเจ้าแมงมุมเดี๋ยวป๊าป๊าไปทำท่าเจ้าแมงมุม เดี๋ยวป๊าป๊าไปทำท่าเจ้าแมงมุม <laughs> เฮ้ยคนไหนเป็นตัวจริง เฮ้ย
ดาริน ดารินไปทำเหมือนป๊าป๊า
นั่นน่ะ
เหมือนเลย
เอาเอาโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ไปแล้วแม่
ใช้ได้ไหมเฮ้ยมันมีกังฟูแพนด้าเจเจมันมีกังฟูแพนด้าอยู่ตรงโน้นไปทำท่ากังฟูแพนด้าเลย
ยายยายยาย
มันมีรถไฟด้วยลูก
ยายดามันเอามา
โอ้โอ้ อะไรลูก
เรียกเรียก
เฮ้ยมันมีท่ากังฟูแพนด้าด้วย
ไหน
ไม่ไม่ไม่มันเปื้อนลูกเจเจไปทำท่ากังฟูแพนด้ากับดารินสิ
ไอ้ทำกังฟู
อ่ะไปทำกังฟูแพนด้าโน่นน่ะโน่นน่ะ โน่นน่ะ เอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นไรเดี๋ยว
กังฟู
ไปทำท่าอยู่กับป๊าป๊า
อ่ะไปยืนข้างป๊าป๊า อ่ะเด็กๆทำท่ากังฟูแพนด้า โอ้โห โอ้โห โอ้ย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 
นี่นายก
โอ้โหโอ้โห มันกึดเกินไปไง อ่ามีอะไรบ้างนั่นน่ะ เจเจมันมันมีที่ปีนด้วย
มากันตรงนี้ยังไม่เสร็จ
ยังอ่าเขากำลังสร้างอยู่อ่ะเจเจลองไปนั่งซีกับน้องคนละอันป่ะ
เอ้า มาดูซิตรงนี้ลูกมานั่งตรงนี้สิคะ อยากนั่งตัวไหนคะ
เจเจอยากปีนนี่ปีนได้ดาริมาลองดูชิ อยากได้แบบนี้ไว้ที่บ้านจังเลย
ตาจับให้ดารินขึ้นเหยียบสองขาเลยสองเท้าเลย เอาขึ้นเหยียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
เหยียบตรงนี้ก่อนเหยียบตรงนี้ก่อน เอาขาเข้าไปสองข้างเลย เออนั่นแหละหนูจับเชือกไว้
โอ้โหโอ้โหกอดไว้กอดไว้ โอ้โห <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปีนอันนี้ไหมปีนอันนี้ไหม
นี่ไงมีรถไฟด้วย ไหนใครจะขับรถไฟ
ใช่
อ่านิดานั่งข้างหน้านิดาขับรถไฟข้างหน้า อ่าคุณยายกับคุณตาไปนั่งไปให้เต็มขบวน อ่าเจเจเป็นคนขับ อ่าคุณยายซ้อน
ยายนั่งข้างหลัง
โอเค อ่ะปูนปูนปูน ดารินปูนปูนปูนชึกชักชึกชักชึกชัก ปูนปูนปูน โอ้โห
ป๊าก็อยาก แต่น้องดูดูกล้องป๊าป๊าดู
อ่ะคุณตาไปขึ้นเลย อ๋อเหรอ
ให้ตาอุ้มลง มานี่นะให้ตาเอาลง
ไหนใครหาไดโนเสาร์เจอ
ไหนดูไดโนเสาร์สีอะไรบอกยายก่อน สีอะไร
นี่มีไดโนเสาร์ด้วยนะ ใช่กรีนหรือเปล่า ม้าลายภาษาอังกฤษว่าไง ฮะ ฮะ อ๋อมันอ้าปาก
เอ็นตา
มันตัวสูงไหมล่ะ
ดารินขึ้นเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่คือไม่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น อ่าไปขึ้นอาหารไดโนเสาร์สิ
อย่างอะไรอ่ะ
มาม้าไปด้วย
เสียงแกะลูก อ๋อหนูไม่ขึ้นหนูไม่ขึ้น
ขึ้นนี้นะ
เออนั่นดารินก็แลบลิ้นให้มามามานี่ยายทำให้ ไม่อุ้มอ่ะแลบลิ้นสิ
ดารินกลัวมันเหรอโนนน่ะ โนนน่ะ
นี่ถ่ายให้มันนี้หน่อย
โอ้โห สวยจังเลยค่ะยิ้มสิคะยิ้มสิคะเก่งจังเลยค่ะ วิ่งลงมาเลยค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆนะคะ
มา
เร็วลูกไม่เป็นไร
อ๋อน้องรับอยู่ลูกอ๋อน้องรับ น้องรับอยู่ใช่น้องเป็นห่วงเจ้ไง เออดูตัวเองจะรับเขาสินั่นน่ะ
ไปดูกระต่ายสิ
มาแม่ดิ้งด้วย
มันแลบลิ้นด้วยอ่ะไปดูกระต่ายสิกระต่ายอยู่ไหนคะ กระต่ายอยู่ไหนคะ
ดูสิลูก กระต่าย
เอ๊ะกระต่าย กระต่ายนี้มันเรียกว่าอะไรนะแลบอะไรนะ
เดฟี่
โอเค
อะไรนะ
เก่งมากแล้วปิดเหรอลูกอย่าไปจับกรงนะลูกอย่าไปจับนะ
แกะมันนอนหลับหรือเปล่านั่นน่ะ มันวิ่งหนีมันอิ่มแล้วลูกมันกินทั้งวันเลยลูก
เยอะแล้วดู
มันกินทั้งวันนู่นเจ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 ดูมันคิดถึงเจเจ นั่นน่ะมันเรียกเจเจอ่ะ เจเจ มันเรียกอย่างเงี้ย มันเรียกเจเจอ่ะไปดูสิป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าขี่อะไร ไปดูสิ ไปเลย ไปดูสิ โอ้โห อายิ้มหวานดูกล้องมามัม
โอเค
อ่ะนะหนึ่งสองดูมามา
ดูกล้องหน่อยเร็วกล้องหน่อยดาริน
เจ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 มองกล้อง ดารินดาริน
ดารินดูยาย
เย้ สวยมากเลยค่ะ โอ้โห พี่อนุบาลนี้เก่งจังเลยนะคะโอ้โห โอ้
อันนี้เราจะทำมันแง่ดิน
เหรอ
เอามูล
แล้วยังไม่ลงอีก
อ่าถ่ายกับคุณตาคุณยายยิ้มยิ้มยิ้มดารินยิ้มหนึ่งสอง
ก็อยากลง
เออตรงนี้ก็แสงสวยดีอ่ะนะเอิดอ่ะเอิดอ่ะอ่ะเจเจหันหน้ามาดูกล้องมามัมนะคะหนึ่งสองโอเคสวยลูกสวย หิวน้ำไหมลูก
นี่ การการถ่ายตรงนี้จะเท่มาก
อ่ะไป
ลงมาไม่ได้
พี่กระต่ายแล้วแล้วบิดเหรอกระต่าย
แบบนี้ทำท่าแบบนี้เลยนะ
กระต่ายคืออะไรแล้วบิดเหรอ
ทำท่าอย่างนี้นะเอาทีละคน
ถ้าหิวน้ำต้องบอกนะ
อ่าเอาทีละคนโอเคมองไปหามาม่า
อย่ามองมาม่า
หนึ่งสองนิดา
มอง
นิดา เย้เก่งมากเลยอ่ะดารินบ้างดารินบ้าง
มาสามมือเจ๊
อาดาลินสามมือเจเจมองกล้องโน่นน่ะโอ้ดื้อ
เจเจหลบมาก่อน
เอาขึ้นมองกล้องทีนึงอึดอ่ะ
<laughs> ยิ้ม เอ๊ะเอ๊ะโอเคโอเคอ่ะหิวน้ำหิวน้ำอ่ะ
น้ำ
จ้าหิวน้ำพักกินน้ำกันก่อนนะคะจ้ากินด้วยกันลูก
เดี๋ยวให้เจ๊เอาให้น้อง
จ้า
เจ๊เอาให้น้องหน่อยลูก
ให้น้องลูกแบ่งปันจับให้น้องจับ
สนุกไหมลูก
ไม่เอาแต่ไม่มาสักภาพเลย
เอา
เออกดแล้วกดแล้ว
เราจับทำไมไม่กดอ่ะ
ดารินยิ้ม
ไม่นึกว่าหมามากดไว้แล้วเอาอันนี้เป็นวิดีโอแล้วนะลูก
เอาไม่ยิ้มไม่ยิ้ม
ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
โอเค เย้โอเค ได้แล้วค่ะอันนี้ยายอัดวิดีโอแล้วนะเอาไปเลย
นี่ไงนิดาเราก็ตัว
นี่ไงจำได้เรามาตรงนี้ตรงนี้เขาทำอยู่นั่นนะ
ปลาปลาโลมานี่ปลาโลมา
ไปเดินไป
อันนี้ปลาโลมา
อ่ะเดินไปสิลูก
เลยมาเลย
โอเคไหมลูก
สนุกไหมคะ เฮ้ยปลา
สนุกมันได้ออกมาเล่นอย่างนี้
ได้เห็นไง คน เฮ้ยควันแม่หมดหรือเปล่า เฮ้ย
วันได้ไอ้อะ
นี่เจเจ เจเจ เจเจดูหมามาจะเสกโอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย นี่ อ่ะเจเจกับดารินไปเสกสิ โอ้มาลึกกึกกึยสิ มาลึกกึกกึย
ไม่ใช่
มันคืออะไรลูก
ได้อันนี้จัดการมาซื้อราคาถูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นมันร้อนหรือเปล่าเจ๊
ไม่ลอง
ไม่ร้อนเหรอคะ เอแบ่งปันกันนะคะ
นี่เจ๊ก็จะแบ่งให้ดูด
โอ้ของเจเจเป็นโกโก้นะคะ
เจ๊ก็จะแบ่งให้ดูด
กาก้า
อ๋อของเจเจเป็นอ๋อคุณตากินไม่กินหวาน
อ้าวเจ๊เจ๊ดูแล้วเจ๊ดูดแล้วก็จะให้น้องดูดด้วยน้องจะดูดไหม
เออ
น้องจะดูดไหม ดูดของเจ๊เจ๊สักหน่อยไหม
โอเคอะดูดโอ้โห ยิ้มเก่งจังเลย นั่นนั่นนั่น ใช้ได้ไหมตา ใช้ได้ไหมตา อะ ถ่ายให้นิดามุมเดิมเหมือนตอนนิดามาตอนทีแรกไง อยากชิมกากา ขอชิมโกโก้หน่อยจ้า เดี๋ยวรอก่อนลูกเดี๋ยวเจเจให้อ่ะเจเจแบ่งปัน โอ้แบ่งกันนะคะ นนน่ะ โอ้โห โอเค อ่ะนะเด็กๆค่ะนะมาอุ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยอ่ะให้คุณตาถ่ายให้ อ่ะคุณตา
นะคุณตาถ่ายตรงนั้นยายอัดวิดีโอ
จับจับจับแนวนี้ อ่ะคุณคุณยายเป็นคนอัดเอาอย่างนี้นะยายนะตอนนี้หมามาอัดค้างไว้อยู่เอาให้มันเห็นวงกลมนะยาย
ยายมาดูตาก่อน
อ่ะมองกล้องค่ะมองกล้อง
มองทำหน้าสวยๆทำแอคแล้ว
ไหนทำหน้าสวยๆน่ารักสิลูก
action
โอเค นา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  นี่มาดูตรงนี้อันนั้นของเรานั่นแหละ นี่มาดูอยู่กับมามะ
มามาได้ก่อน
มาอยู่กับมามะกับป๊าป๊าแล้วตรงนี้สวยมากเลย นั่นน่ะตรงนี้อู้สวยสดชื่นจังเลยเนี่ย
สวยเหมือนกัน
ดอกไม้เยอะ
เด็กๆ เด็กๆมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาดูอะไรเนี่ย
กำลังคุยภาษากันอยู่มามะ
มามามา กำลังปรึกษากันเหรอ
เออใช่นั่นน่ะคุยกันอยู่
อ๋อกำลังปรึกษากันอยู่
เพราะว่ามันเป็นของเราไง
อ๋อคนนี้ของคน
เอออันนี้ของของเราเจเจมาลูก
เดี๋ยวเอาวางก่อนเอาวางก่อน
มาให้ป๊าก่อน มาให้ป๊าป๊ากอด เดี๋ยวดูเป็ดนะ
ไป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 กอดกันเร็วเร็ว โอ้สวยมากเลยลูก ดาลีนมองยาย ให้มาม่านั่งด้วย เอามาม่ายืนนิดาไปสิลูกเออ
แล้วใครจะมากอดผมตรงนี้นะ
ไหนใครจะกอดอกไว้ก่อน กอดอกไว้ก่อน อ่า ไม่เอาละ
เจเจมา
ไปลูกไปได้ภาพสวยๆไป
มามาแล้วมาแล้ว
อันนี้เจมาแล้วแล้ว
ไปเลยเดี๋ยวยายถ่ายให้ไปไปเดินไปเลย ไปเลยลูกไปเลย โอ้สวยมากเลยไปดูสิ แล้วน้องไปยืนตรงน้องก่อนเดี๋ยวยายให้ถ่ายไปยืนกับมาม่ากับป๊าป๊าก่อนนะนะน้องดารินไปแล้ว
ไปยัง
เอาจะถ่ายให้เอา เอาถ่ายแล้วนะวิดีโอแล้วนะนั่นน่ะ
เดินไป
มองทางก่อน เดี๋ยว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 ตัวเองอย่าเดิน
รอบนี้เรามีตากล้องเยอะนิดนึงนะคะนี่ตากล้องกำลังถ่ายให้คุณยายอยู่นะคะ ดูสิโอ้โห action กันนะ ตายายถ่ายรูปให้หลานนู่นน่ะ <laughs> ไม่ไม่ยืน หนึ่งสองแชะ ฟาร์มแกะนครนายกค่ะ ไหนทำท่าชี้ปังงัง เจ๊เจ๊ทำชี้ปังงังไหม เออตรงร่มนี้ก็สวยดีเนี่ยยายยายตรงนั้นแหละค่ะ อ่ายืนไล่ๆกันนะ มองกล้องหนึ่งสองยิ้มแชะสวยมากเลย โอเค ชอบไหมคะ
ทำเอง
อ๋ออยากทำเองอ่ะอยากทำเองอ่ะ
ไปให้มาม่าไปข้างนอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นู่นน่ะนู่นน่ะดารินน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะกึดอ่ะ อ่ะถ่ายให้หมามามั่งสิ เจ๊ถ่ายให้หมามามั่ง ถ่ายให้หมามามั่ง เจ๊ไม่ถ่ายให้คุณหมามาเลยอ่ะ
เอาถ่ายให้น้องเสียดารินทำแบบนี้เออนี่นะถ่ายให้น้อง
โอ้โอ้ยปังงะ นั่นน่ะอ่ะดารินดารินทำเพื่อนสิดารินนั่งกับเพื่อนสิ อ่ะยิ้มอ่ะจับมือกันก่อนจับมือกันก่อนพี่น้องรักกันทำยังไงคะ เด็กๆพี่น้องรักกันทำยังไง อ่ะพี่น้องรักกันสิ ดาริน ดารินพี่น้องรักกันก่อนอ่ะพี่น้องรักกันเจ๊เจ๊ยิ้มหนึ่งสอง หันทางนี้ พี่น้องรักกันโอเคป่าบายบายเพื่อนสรุป จ้ะ